ครั้งนี้กูไม่ลอยน้ำกูคนเดียวเหรอ
มันชอบพูดคำหยาบ เราเจอนายกรัฐมนตรีค่ะ
อะไรล่ะระวังท้อง ข้อ30อ่ะ
สวัสดีครับเป็กกายลากนะครับผม วันนี้
วันนี้เป็นคลิปเที่ยวน้ำตกดูซิว่าเราจะไปถึงชั้นไหนของพร้อม
ฉันไม่ไปฉันเหนื่อย
เสบียงพร้อม
กูไม่ลอยน้ำอะนะ ครั้งนี้กูไม่ลอยน้ำ
คลิปที่แล้วเป็นคลิปที่แม่หมอเกไปอ้าขาอยู่ที่ริเวอร์ไลท์รีสอร์ทนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าแม่หมอจะมาแหกที่นี่หรือเปล่าฟองเบียร์เธอต้องดูแลแม่หมอดีๆนะอย่าให้แม่หมอมาแหกเหิกอะไรที่นี่นะไม่ได้นะบาปนะกิฟมันชอบไปตะโกนแหกปากริมแม่น้ำไงใช่ไหมที่รักคือกิฟมันทำไม่ดีริมน้ำมันชอบพูดคำหยาบ
กูคนเดียวเหรอ กูคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวกลับไปย้อนดูคลิปที่แล้ว
อันนี้เราทำอะไรครับน้องกาย
เพิ่งซื้อเสบียงที่เตรียมตัวเข้าไปกินข้างในน้ำตกซึ่งตอนนี้เราจะกำลังจะเข้าไปในน้ำตก
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปถ้ำแรกก่อนนะครับไปเพื่อน แก่สุดเลย
รอละ
ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปตรงหน้าถ้ำหน่อยเร็ว
เฮ้ยถ้ำมา
ที่นี่ที่ไหนอะตื่นเต้นอะ
เฮ้ยมึงแต่มันฟิวถ้ำจริงดอก
มึงแต่กูกลัวละ
กิฟ
มึงกูเริ่มกลัวละเอาจริง
ไม่ได้ มาเข้ามาแล้วเพื่อน
มันมืดอ่ะ
มึงมันมืดจริงๆ
ก็มันคือถ้ำไงเพื่อน
ตอนอยู่ข้างหน้าไปดูเก่งกันเลย
มันแคบๆวะเอ้ยมันคือถ้ำเลยนะ
เย็นๆเนาะ
อ๋อแค่นี้อ๋อโอเค
ตามมาเลยทุกคนเหมือนไม่ได้น่ากลัวเลยนะ
เราเสียค่าเข้ามาแล้วคนละ100 บาทนะครับไม่ต้องเสียค่าเข้าน้ำตกแล้วนี่นะครับเราอยู่หน้าน้ำตกเอราวัณนี่ก็คือรถที่จะพาเราเข้าไปในน้ำตกนะใครที่ไม่อยากเดินก็คือมาขึ้นรถนะครับ
กายนั่งหน้าไหม
และตอนนี้นะครับพี่เขาบอกว่าที่จะพาเราไปถึงชั้น7นะครับด้วยรถกอล์ฟนะครับและข้างทางนะครับก็คือต้นไม้นะครับทุกคน
เธอ
มีป้ายเขียนว่าขับช้าๆระวังมือ
ลื่น
อ๋อ พี่มันไปกี่โมงครับเรายังได้อยู่
เรามีเวลาชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมงประมาณ
ไป
แล้ว
ทุกคนรีบเดินไปชั้น4
นี่นะครับทุกคนจุดบริการรถกอล์ฟผู้ใหญ่30เด็ก15 บาท
เราเจอนายกรัฐมนตรีค่ะ
อะไรล่ะระวังท้อง
เหมือนแก๊งแบบ
ไม่ใช่แก๊งที่เฟียสนะแก๊งแก่
ระวัง เราเดินกันแบบเป็นแผง
ได้นะกิฟ
ก็กูจะกินอีเวนต์อยู่อะไรล่ะ
เสื้อลายดอก เสื้อลายดอกดีนะ My friend single นะ My friend single
เชิญทุกคนไปถ่ายรูปที่ป้ายน้ำตก
ฮะ
ไอ้เหี้ยข้อ30อ่ะ
อย่างแก่ดอก ทำไมเวลาผู้ใหญ่ไปเที่ยวต้องไปถ่ายรูปกับป้ายวะนี่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ต้องมีถูกไป
ชั้นหนึ่งอยู่เลย
นี่ก็คือกำลังจะจัดอาหารนะฮะด้วยโต๊ะสุดหรูของเราอันนี้คืออาหารสามารถมาสุดได้คือแค่ชั้น2นะครับทุกคนอันนี้คือน้ำตกชั้น2เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราค่อยเดินขึ้นไปดูนะฮะ กีฟไปชั้นบนไหม
ยัง มันเชื่อ ดูสังขารด้วย
ไข่ข้อไม่ดีเนาะส่งตัวแทนไปค่ะฟองเบียร์ไปแทนค่ะ
เอาจริงนะเป็นแค่แฟนคลับดีแล้วไม่น่ามาเจอตัวจริง
งั้นเราไปแค่ชั้น5ไหม
ชั้น5สวยเอาไปว่าหมดเวลาตอนไหนก็ตอนนั้นแล้วกัน
โอเค อันนี้คือชั้น3นะครับ ชั้น3ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ไปแล้วคือชุดก็คือพร้อมเดินป่ามากใส่ตาช้างดาวมาเริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน my god เราจะไปชั้น5นะครับวันนี้เลยคงไม่ถึงชั้น7ชั้น7เดี๋ยวพี่จะพาพ่อแม่มานะฮะเธอมันจะเริ่มน่ากลัวแล้วนะห้ามนำอาหารเครื่องดื่มผ่านเกินจุดนี้ลุย ทุกคนมันชันมากนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่4เลยมัน เหนื่อยกว่าเดินนี่อีกอะ อะไรนะเธอ กิ่วแม่ปานอะ เหมือนกิ่วแม่ปานเราเดินตอน อากาศหนาว แต่เนี้ยร้อน เหนื่อยด้วยร้อนด้วยฟองเบียร์เธอใส่แมสเธอก็ตายหรอก อ๋อ ในชั้นอะไรแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึง
อุ้ย เหมือนสไลเดอร์สวนสยามเลยแต่ เจอเพื่อนร่วมทางนะฮะ ชั้นอะไรแล้วเธอตายหนึ่ง อันนี้คือชั้น4นะครับทุกคน ชั้น4เฮ้ยชั้น4ก็สวยแล้วนะให้ทุกคนดูชั้น4นะครับ นี่คือน้ำตกชั้น4แต่อะไรไม่พอใจใช่ไหมครับ
ชั้น5
ใช่410 เมตร
จริงเหรอเมื่อกี้200 เมตรใช่ไหมสู้ไหม
สู้
แสงอาทิตย์ตกลงมาตรงนี้เธอดู สวยมาก
โป๊เปื่อยแล้วนะคะ
ไม่ลงเลยนะ ตัวมันไม่มีเครื่องมือที่ มันลึกนะ
ปลาตัวเล็กเต็มเลยอ่ะ
แม่ไปมาสวย
ชั้นนี้จำไม่ผิดมันเหมือนปลามันจะเยอะกว่าปกติอ่ะ
ไปไม่ไปนะทุกคนกลัว
ก็คือให้คนแก่ไปเลย นี่นะ
ทุกคน ดี
ฮะ
ดีมาก
ดีมาก
อะไร
โอ้ย โอ้แม่เจ้า เอ้ยเธอมันดูดน่ะ
เอาเป็นว่าเราอ่ะไม่ถึงชั้น7ขอแค่ชั้นนี้พอเพราะว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วกลัวเราจะไม่ได้น้ำเธอว่าชั้นไหนสวยสุดชั้นนี้ปะ
ชั้นนี้แหละ
เนาะ ชั้นนี้มันดูสงบสุดแล้วอ่ะแล้วแบบมันดูแบบน้ำมันเป็นขั้นๆแล้วก็มีบ่อจากุซซี่ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันชื่ออะไรไม่เบื่ออะไรอ่ะ
เบื่อไม่ลง
เออเบื่อไม่ลง
ชั้นเนี้ยดีชั้นที่5
ทุกคนว่าพี่จะจับปลาได้ปะ
ได้ด้วยเหรอ ไปแกล้งน้อง
<laughs>
สำเร็จเพราะว่าตั้งใจไว้แค่5ชั้น
อ่ะเดี๋ยว
แล้วก็ชั้นเนี้ยสวยสุดเหมือนเดิมกายอ่ะเคยมาแล้วกับเพื่อนจำได้ว่ากายมาอยู่ที่ชั้นนี้แหละแล้วก็มานั่งเล่นกับเพื่อนในชั้นนี้สักพักเลยเพราะว่า
เออ อ่า
มันสงบ แล้วมันก็ มันมีหลายขั้นอ่ะ
อ่า
มันมีหลายมุมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กายชอบมุมนี้ มุมจากุซซี่
อ่า แต่ว่าสปาเท้าอย่างดีนะปลาตอด
ใช่ปลาตอดมากที่นี่
เออปลาเยอะมากปลาน้อยน่ะ
แนะนำให้มานะทุกคนเพราะว่ามัน
สวยสวยน้ำใสด้วย
สวยน้ำใสแล้วก็จุดสังเกตที่นี่คือที่กายชอบนะน้ำที่เนี่ยจะออกเป็นสีฟ้า
อ่า
ใช่เนี่ยลองมองไปดิเธอลองแพนไปดิ
สวยมาก น้ำคือใสแจ๋ว
ใช่
ข้อดีของที่นี่คือ ตะไคร่น้อยไม่รู้เพราะอะไร รู้แล้วทำไมไม่มีตะไคร่
ปลา
เออ อ๋อเออใช่ใช่ทุกคนที่นี่ไม่มีตะไคร่น้ำเพราะว่าปลาน้อยเยอะ มันน่าจะกินตะไคร่หมดอ่ะ เนี่ย อันนี้คือเดินได้หมดเลยเพราะว่าไม่ลื่นเลยเว้ยทุกคน คือแบบไปหินแบบเดินสบายมากไม่ลื่นเลยอ่ะ อ๋อปลาน้อยปลาน้อยมันกิน
ใช่ก็เดี๋ยว
เออ
จะมาอีกจะมีอีกคลิปหนึ่งที่กายตั้งใจไว้กับพี่เป๊กว่าเราจะมาเที่ยวทั้งหมด7วันทั้งอาทิตย์เลยเราจะเลาะตั้งแต่กาญจนบุรีขึ้นสังขบุรีขึ้นไปยันวังเวียงชั้นบนสุดเลยทุกคนก็
ใช่ เออ เออ
อยากกายอยากไปมากแต่ว่ารอดูคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวจะตะลุยให้ทั่วเลยนะครับผม
ใช่
โอเคก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเป็กกายไลฟ์นะครับผมแล้วก็ใครที่มีที่เที่ยวแนะนำในเส้นเนี้ยที่สวยๆแบบเนี้ยแนะนำเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวกายจะ
ใช่
มาอีกรอบแน่นอนแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับที่พักนะครับ The River Life Resort นะครับใครที่มากาญจนบุรีนะก็แวะไปพักได้ทุกคนอาหารอร่อยบรรยากาศดีขับรถมาน้ำตกนี้แค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ไหม
ใช่ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่บอกว่ามาจากช่องเป็กกายไลฟ์นะครับผมลด 10% ให้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่แจกแผนเที่ยวเลยทุกคนคือไม่ต้องอะไรมากขับรถมาพักที่รีสอร์ทมีอาหารกินครบสั่งอาหารได้ตลอดเวลาขับรถมาเล่นน้ำตก พอตกเย็นปุ๊บก็ขับกลับไปนอนที่ที่พักแค่ชั่วโมงเดียวเองก็ถึงที่พักแล้วนะครับจากน้ำตกนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับทุกคน
บาย